แม่บ้านรีวิวสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำไอติมกล้วยช็อกโกแลตชิพกันนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ อันนี้เป็นกล้วยน้ำว้านะคะ เอาไปแช่ช่องฟรีซนะคะ ดูลักษณะแช่นานมากเลยนะคะ อันนี้ประมาณเกือบ1ปีได้แล้วเนาะ แช่จนแบบเปลือกมันเริ่มแบบแห้งอะค่ะ แล้วก็เป็นเหี่ยวๆแฟบๆด้วยเนาะ เราเอาออกมาทิ้งไว้สักครู่หนึ่งนะคะ ให้เขาคลายตัวลงซะก่อน แล้วก็ค่อยมาปอกเปลือกออกเนาะ ถ้าเราปอกทั้งลูกแบบนี้นะคะ มันจะค่อนข้างปอกยากนิดนึงเนาะ ให้เราตัดนะคะ ลูกหนึ่งก็ประมาณสัก2ชิ้นเนาะ หั่นครึ่งแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ใช้มีดนะคะ เลาะเปลือกมันออกค่ะ มันก็จะปอกง่ายขึ้นเนาะ แบบนี้เลยนะคะ เราจะเอาแบบส่วนที่ดำๆออกให้เยอะที่สุดนะคะ โดยเฉพาะตรงเปลือกมันเนาะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เอาใส่โถปั่นนะคะ เตรียมปั่นเลย เราจะเติมเป็นโยเกิร์ตนะคะ สักประมาณ2ช้อน 2ช้อนโต๊ะ 3ช้อนโต๊ะก็แล้วแต่ชอบเลยเนาะ อันนี้มันเป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาติของโยริดานะคะ แล้วก็ใครจะใช้เป็นกลีกโยเกิร์ตก็ได้เหมือนกันเนี่ยค่ะ ปั่นเรียบร้อยแล้ว มันก็จะได้กล้วยแบบเนื้อครีมๆนิดนึงเนาะ เดี๋ยวเราคนส่วนที่เป็นโยเกิร์ตติดอยู่ข้างๆนะคะ ให้มันเข้ากับตัวกล้วยก่อน มันก็จะได้เหนียวๆหนืดๆประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราจะเติมช็อกโกแลตชิพนะคะ อีกสัก2ช้อนโต๊ะ เพิ่มความกรุบกรอบให้กับไอติมของเราวันนี้ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ รอบนี้เราก็ไม่ต้องปั่นแล้วเนาะ เราจะตักใส่พิมพ์เลย วันนี้เราจะใช้พิมพ์เป็นถ้วยกระดาษนะคะ วางใน พิมพ์นะคะ เป็นหลุมเนาะ สำหรับอบขนมนะคะ เอามาใช้แทนได้เนาะ ตักให้เต็มทุกถ้วยเลยนะคะ แล้วก็เราจะเอาช็อกโกแลตชิพมาโรยหน้าอีก1รอบเนาะ ให้มันน่ากินยิ่งขึ้นนะคะ ได้ประมาณ6ก้อนนะคะ ที่เราปัดเมื่อกี้เนาะ เป็นอาหารทานเล่นทำง่ายๆนะคะ ได้ประโยชน์ด้วยอร่อยด้วยนะคะ นำเอาไปแช่ช่องฟรีซสักประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะคะ หรือว่าจนกว่ามันจะแข็งเนาะ เราก็จะได้ไอติม กล้วยช็อกโกแลตชิพหน้าตาประมาณนี้นะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ให้เขาคลายตัวสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วก็ใช้ช้อนนะคะ งัดออกนิดเดียวมันก็จะงัดง่ายเนาะ เนี่ยค่ะ ตักออกแบบนี้เลย ที่มันหายไปอันนั้นคือลองชิมดูนะคะ เลยอยากลองก็ ปรากฏว่าอร่อยมากนะคะ <laughs> ติดใจเลยนะ คือมันทำง่ายนะคะ วัตถุดิบก็มีแค่ 2-3 อย่างนะคะ โยเกิร์ตไม่มีไม่ใส่ก็ได้เนาะ เนี่ยค่ะ รสชาติมันจะแบบหวานๆเปรี้ยวนิดๆ แล้วเข้ามันจะมีความกรุบกรอบของช็อกโกแลตชิพนะคะ ช็อกโกแลตชิพพอไปโดนแช่แข็งนะคะ มันก็จะแบบกรุบๆ คือมันจะอร่อยมากเลยนะคะ คือส่วนตัวชอบมากนะคะ เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ